ภาพนี้นี่ทำออกมาได้น่ารักครับ เป็นผู้ชายอยู่ล่าง ผู้หญิงอยู่บนครับ แบบหนังเรื่อง UpSideDown อ่ะนะ ที่ว่า <laughs> อยู่กันคนละหัว คนหนึ่งอยู่ข้างบน อีกคนหนึ่งอยู่ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ดูตรงเท้าแล้วเหมือนปลาหมึกนะ เอ๊ะ ของไอ้ตรงลูกศรผู้ชายนี้คืออะไร โอ้ ทำซะยาวเชียว <laughs> ดูแล้วนึกถึงไอ้นั่น น่าจะใช่แหละ ก็อันนี้ชื่อภาพว่าคนึงนิจครับ Miss You นะ สะท้อนถึงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เกี่ยวกับความรัก ความผูกพัน ความคิดถึงนะครับ ก็โดยตัดทอนรูปทรงของมนุษย์ครับ ในรูปแบบกึ่งนามธรรมครับ เส้นในงานก็จะมีลักษณะคดโค้งนะครับ เป็นวงกลมและวงรีนะครับ เส้นซ้ำๆซ้อนๆกันไปมาให้ความรู้สึกอิสระนะครับ แล้วก็ไร้การควบคุมครับ นึกว่าปลาหมึกนะครับ ครับ ศิลปินจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ